ลาวนะครับวันนี้ออกอีกหนึ่งจุดลาวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนะครับจุดมาเลเซียเช่นเคยนะครับผม นี่ทะเลก็ต้องกว้างนะครับเป็นทะเลที่กว้างนะครับทะเลบัวแดงที่กว้างที่สุดเลยตอนนี้นะครับนับปีพรคิดว่านะครับเกือบจะปั่นหลายกว่าได้นะครับปั่นหลายได้เลยนะครับผม เป็นทางซ้ายและขวานะครับด้านหน้านะครับด้านหน้านู้นก็จะเป็นถุงสีเสียนนะครับถุงสีเสียน อ่านี่บัวแปลกครับอันนี้บัวดัดอ่าบัวจักรพรรดินะครับบัวจักรพรรดิครับ สวยมากมากสวยมากมากเดี๋ยวไอ้ดูนะครับเดี๋ยวไอ้ดูนะครับผม ดอกบัวดอกใหญ่นะครับดอกใหญ่นะครับผม นี่จะเป็นซาร่ายนะเป็นซาร่ายนะครับเป็นซาร่ายห้างกระดอกนะครับเป็นที่อยู่ของปลานานาชนิดกันนะครับผม อันจะเป็นนกอีลำนะครับอีลำหรือจันหมีอันนี้อันนี้นี่พึ่งกับพึ่ง พึ่งน้ำว่านนะครับ ก็จะเป็นคนห้าปลานะครับคนห้าปลานะครับคนห้าปลาคนตั้งไส้นะครับเรียกว่าคนตั้งไส้นะครับ เชิญมาได้เลยนะครับมาเที่ยวทะเลน้อยบ้านเราได้เลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นไก่อ๋อยเชอรี่จ้า เจ้าเจ้าบรรยากาศดีนะครับบรรยากาศดีจะมีแสงมาจะช่วยกว่านี้นะครับจะมีแสงจะช่วยกว่านี้อีกไล่ขาวเลยนะครับแต่ว่าเรื่องแสงจะกลับที่ของบัวแบบนี้ขึ้นมานะครับผม ชมเครื่องเรื่องบัวของวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับผมนี่คือความสุขของและรอยยิ้มของนักท่องเที่ยวนะครับเป็นมาใต้กันโจจ้าโจจ้าโจจ้าเลยไอ้โน่จะเป็นน้องอีโกงนะครับน้องอีโกง โอเคครับผมคลิปนี้ปีนี้นะครับใครชอบจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะว่าปอนปอยเชียร์เช่นเคยนะครับผม